สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พฤหัส 13 กุมภาพันธ์นะครับ เกมพรีเมียร์ลีกคู่เมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์เอเวอร์ตันกับลิเวอร์พูลเมื่อคืนนี้ มันเหมือนลงไปทำสงครามกันนะครับ เหมือนสนามรบมากกว่าสนามบอลว่างั้นเถอะนะเพราะว่า มันซัดกันตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ เกมจบไปแล้วมันยังไม่ยอมเลิกคิดดูนะครับ <laughs> คือจริงๆแล้วผมก็ดูไอ้เมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้มาเยอะอยู่นะครับ แต่ว่าเมื่อคืนนี้คือมันดุเดือดเลือดพล่านจริงมาผ่าเหอะนะ <laughs> ไม่ให้พื้นที่ไม่ให้เวลากันเลยนะครับลิเวอร์พูลได้เอเวอร์ตันถึงอะไรเงี้ยเอเวอร์ตันได้ลิเวอร์พูลก็ ไม่เปิดโอกาสให้เหมือนกันนะครับ ซัดกันแบบ 50-50 นี่มันประสานงานตลอดเลย <laughs> คือดูจากเกมแล้วเนี่ยมันก็น่าแปลกใจที่ไม่มีใบแดงใน 90 นาที แต่มามีหลังจากจบเกมนะครับ <laughs> โอ้โห ดุเดือดจริงว่าผ่าแบ่งแต้มมันไปนะครับเสมอ 2-2 เอเวอร์ตันกับลิเวอร์พูลเนี่ยเกมนี้ลิเวอร์พูลตั้งเป้าจะเอา 3 แต้มเพื่อหนีอาร์เซนอลอันดับ 2 ไป 9 คะแนนนะครับนะ พวกตัวจริงนี่กลับมากันเพียบเลยนะครับนะ ประตูเป็นอาริซงนะครับแบ็คขวาคอนเนอร์แบรดลีย์ลงตัวจริงเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนมีชื่อเป็นตัวสำรองนะ แดนกลางแรนกราเวนแบกอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์ดอมซูบอสไลน์ลงกันครบนะครับแนวรุกลุยส์ดิอาสเล่นหน้าเป้า ริมเส้นก็เป็นโคดี้กักโปกับโมซาร่านะครับ ส่วนเอเวอร์ตันใช้ชุดที่ดีที่สุดนะครับจอร์แดนพิกเฟิร์ดเป็นประตูครับคู่เซนเตอร์เจมส์ทาคอฟสกี้กับจาเรตบรันเวตแนวรุกเยสเปอร์ลินสตรอมนะครับอับดุลไลดูกุเร่แล้วก็อิลิบองเอนจายนะครับหน้าเป้าคือเบโต้ลงตัวจริงนะครับเพราะโดมินิกคาเวิร์ตลูอินเจ็บพักยาวครับ ลงมาถึงใส่กันแต่นาทีแรก ครองบอลตั้งเกมไม่ได้เลยนะครับ เอเวอร์ตันนี่คือ press ดุดันมากๆเลยนะลิเวอร์พูลพยายามเล่นตามเกมของตัวเองนะครับเกมของลิเวอร์พูลก็คือให้ไรอันกราเวนแบกเนี่ยเชื่อมจากหลังขึ้นมากลาง เชื่อมจากหลังขึ้นมาหน้าอะไรประมาณนี้แต่ว่ากราเวนแบก โดนประกบตลอดเลยนะครับอับดูไลดูกูเร่นี่จะจ้องไรอันกราเวนแบกไว้เลยนะครับไม่ให้เล่นนะ พอกราเวนแบกเล่นไม่ถนัดเนี่ยลิเวอร์พูลก็ตั้งเกมขึ้นบอลลำบากนะครับท่านผู้ชมครับเล่นไป 11 นาทีเอเวอร์ตันขึ้นนำเร็วอีกต่างหาก <laughs> นาทีที่ 11 เบโต้ยิงเข้าไปแล้วนะครับเบโต้นี่มันโฉบหนีอิบูโคนาเต้นะครับแล้วก็ยิงเข้าไปง่ายๆเลย มาจากการเล่นฟรีคิกเร็วนะครับเอเวอร์ตันขึ้นนำ 1-0 แต่นำแค่ 4 นาทีนะครับนะ โดนเอาคืนลิเวอร์พูลก็ตีเสมอเร็วเหมือนกันนะครับนาทีที่ 15ลูกนี้อเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์นะครับตัดบอลแล้วเปลี่ยนจากรับเป็นรุกนะครับตัดบอลได้ลิเวอร์พูลเคลื่อนที่กลับขึ้นมา แล้วแม็กเนี่ย พอสกัดบอลได้ใช่ไหมมันวิ่งเข้าไปรอในเขตโทษนะครับ ตรงนั้นเนี่ยโมซาร่าโยนเข้ามา แม็กมันขึ้นมงเช็ดพุ่งเสียบมุมเลยนะครับจอร์แดนพิกเฟิร์ดหมดสิทธิ์นะตีเสมอเป็น1-1นะครับ นาที 25 เอเวอร์ตันเสียตัวสำคัญก็คืออีลิมองเอนจายนะครับ เอนจายเนี่ย ผมว่าดีที่สุดในเกมรุกของเอเวอร์ตันยิงประตูได้เยอะนะครับสอดจากแถว2เก่งมากแต่เจ็บเล่นต่อไม่ไหวนะครับ อยู่ในสนามแค่25นาทีไปเลยนะครับร้องไห้เลย เอาเสื้อปิดหน้าร้องไห้เดินออกจากสนามนะครับน่าสงสารมากๆเลยนะครับนะ ต้องส่งแจ็คแฮร์ริสันลงมาแทน เกมอย่างที่บอกคือ เหมือนลงไปรบกันมากกว่าเล่นบอลนะลิเวอร์พูลก็พยายามคุมเกมนะครับผ่านครึ่งชั่วโมงไปแล้วก็เริ่มจะดีขึ้น แต่โอกาสยิงเจ๋งๆนี่มันไม่มีเพราะว่าโดนเอเวอร์ตันเร่งตลอดนะครับนะ โอกาสดีสุดของลิเวอร์พูลเนี่ยก็คือนาที 45+4 นะครับช่วงทดเวลาครึ่งแรกโดมินิกโซบอสไลนะครับยิงไกลนะจอร์แดนพิกฟอร์ดปัดได้นะครับลุยส์ดิอาสตามมาซ้ำแต่ไม่ทันแต่ลูกนี้คือถ้า สมมติซ้ำเข้าไปได้ก็ไม่น่าได้ประตูเพราะว่าดิอาสมันล้ำหน้าอยู่แล้วนะครับครึ่งแรกเสมออยู่1-1ครึ่งหลังลงมาลุยต่อนะครับ นาที54เป็นโอกาสของเอเวอร์ตันครับกานาเกโยนจากขวานะครับอับดุลไลดูกูเร่เนี่ยขึ้นหม่งเต็มหัวเลยนะครับลิเวอร์พูลคุมหลวมนะครับแต่ว่าหม่งไม่เข้ากรอบเองนะน่าเสียดายนะครับดูกูเร่เนี่ย นาที57คอนเนอร์แบรดลีย์นะครับไปทำฟาวล์ดูกูเร่อันนี้คือเสียวเลยเพราะว่าคอนเนอร์แบรดลีย์เนี่ยมันโดนใบเหลืองไปตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับ เสียวไส้ว่าจะโดนไล่ออกอาร์เนอร์สล็อตแบบโหไม่ไหวเว้ยเฮ้ยเอามันออกมาด่วนเลย <laughs> เปลี่ยนในคอนเนอร์แบรดลีย์ออกมา ส่งเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลงไปแทนนะครับเทรนต์ลงสนามนาที61นะครับเคอร์ติสโจนส์ก็ลงไปแทนไรอันกราเวนแบกด้วยกราเวนแบกมันโดนหมายหัวนะครับเล่นไม่ได้เลย <laughs> เจอเกมหนักเข้าไปเนี่ยนะ นาที62ลิเวอร์พูลเกือบเสียจุดโทษอีบูโคโนเต้นะครับเบียดไปกับเบโต้นะครับเบโต้มันใหญ่กว่านะครับ อีบูก็พยายามแต่ปรากฏบอลมันเด้งโดนมือนะครับ โดนมืออีบูโคนาเต้เนี่ย โดนเต็มๆเลย <laughs> โชคดีที่กรรมการไม่ว่าอะไรนะครับ ไมเคิลโอลิเวอร์ไม่ว่าอะไรนะครับลิเวอร์พูลรอดจากการเสียจุดโทษฮะ เกมยังซัดกันตลอดนะครับ นาที 67 เอเวอร์ตันยิงเข้า นะ จากลูกเตะมุมนะครับเจมส์ ทาคอฟสกี้มงชงให้จาเร็ดบรันเวดยิงเข้าไปนะครับแต่ไม่ได้ประตูเพราะว่าบรันเวดล้ำหน้าก่อนล้ำจริงนะครับดูจากภาพช้าและล้ำจริงนะ นาที 69 ลิเวอร์พูลเปลี่ยนตัวอีกทีนะครับดาร์วินนูนเยสกับคอสตาซิมิคาสลงแทนโคดี้กักโปกับแอนดี้โรเบอร์สัน กักโปเกมนี้ก็เล่นไม่ได้เหมือนกัน คือเกมลิเวอร์พูลเนี่ยถ้าจะดีนะมันต้องครองบอลนะครับครองบอลฟันต้องฟันไดขึ้นไปสูงขึ้นไปต่อบอลกับกองหน้ากองกลางอะไรประมาณนี้ แต่ว่าเมื่อคืนนี้มันไม่ได้เลย ทำไม่ได้เลยนะครับ กองหน้ากักโปดิอาสพี่โมอะไรเงี้ย มันโดนบีบตลอดเลยนะครับนะเล่นไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับเปลี่ยนส่งนุ่นนูนเยสลงมา ตอนมันลงมาผมเสียวว่ามันจะลงมาโดนใบแดงจริงเลยพระป่าเลยเพราะนุ่นนี่มันพวก นะ พวกใจร้อนอยู่แล้วนะครับพวกเลือดร้อนดุเดือดตามสไตล์อเมริกาใต้นะครับแต่นุ่นลงมาโอเคนะครับมันควบคุมอารมณ์ใช้ได้ <laughs> ส่งนุ่นกับซิมิคาสลงมานะแล้วก็โยกดิอาสไปเล่นปีกซ้ายนะนุ่นเล่นหน้าเป้าไปนะครับ นาที 74ลิเวอร์พูลได้ประตูขึ้นนำ ลูนี่เคอร์ติสโจนส์ยิงไปโดนหัวเจเรตบรันเวทนะครับแล้วบอลฉลับไปเข้าเท้าโมซาร่าพี่โมยิงสวนเข้าไปเลยนะครับ หงแซงนำ 2-1 นะครับโมซาร่าได้ยิงครั้งแรกเข้าไปเลย <laughs> เฉียบขาดจริงนะครับได้ยิงครั้งแรกในเกมเนี้ยซัดเข้าไปเลยนะเป็นประตูที่ 22 ในพรีเมียร์ลีกของโมซาร่านะครับ เอเวอร์ตันพอโดนเข้าไปก็ลุยทันที เล่น ball control ก็ได้นะครับเอเวอร์ตันเนี่ยคือไม่ใช่แบบหนักอย่างเดียวนะครับครองบอลก็ดีอยู่นะครับ แต่ลิเวอร์พูลเตะขาดทุกลูก บอลมาถึงนี่หัวปังเดียวทิ้งออกมาเลยนะครับไม่เสียดายแล้วนะครับ character ของเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้มันจะเป็นเงี้ย นะอย่าไปคาดหวังความสวยงามนะครับมันจะซัดกันแบบตาต่อตาฟันต่อฟันอย่างเงี้ยนะครับตั้งเกมกันไม่ได้เงี้ยนะ นาที 87 ลิเวอร์พูลส่ง เดียโก้โชต้าลงมาแทนหลุยส์ดิอาส เอเวอร์ตันก็เอาแอชลีย์ยังลงมาแทนเจมส์การ์เนอร์นะครับ นาที 88 ลิเวอร์พูลเกือบได้ลูก3นะโชต้าเปิดให้โมซาร่าตวัดนะครับตวัดยิงแต่จอร์แดนพิกฟอร์ดบินปัดข้ามคานนะครับ เกมนี้ทดเวลา 5 นาที เอเวอร์ตันก็พยายามบุกแต่ว่าดูแล้วมันก็ไม่มีอะไรนะ ไม่ได้เสียวคือเข้าไปไม่ถึงเขตโทษนะครับยิงโด่งข้ามคานหมด จนกระทั่งการบุกครั้งสุดท้าย มาครั้งสุดท้ายเลย <laughs> นาที 98 โยนบอมเข้าในเขตโทษนะครับโดยชมครับ โยนบอมเข้าเขตโทษ บอลมันเลยไปเสาไกลนะครับเจมส์ทาคอฟสกี้ สอดขึ้นมานะครับแล้วซัดตูมเข้าไปเลยนะ ยิงแบบ ผีจับยัดเลย <laughs> ทั้งแม่นทั้งคมนะครับแรงด้วยต่างหากไม่จับเลยนะมาถึงวอลเล่ตูมเข้าไปเลยอาริซงไม่มีทางรับเลยนะครับ ตีเสมอเป็น2-2 แต่ลูกนี้ มีเช็ค VAR ว่าล้ำหน้าหรือเปล่านะครับนะ แต่เช็คแล้วก็คือไม่ล้ำเช็คอยู่นานเลยนะครับปรากฏไม่ล้ำหน้านะเอเวอร์ตันได้ประตูนะครับ 2-2 แบ่งแต้มกันไปนะครับเสมอ 2-2 แบบโชกโชนจริง พอกรรมการไมเคิลโอลิเวอร์เป่าจบเกมปุ๊บมีเรื่องทันที <laughs> อับดุลไลดูกูเร่เนี่ยมันไปทำท่าสะใจ ใส่กองเชียร์ลิเวอร์พูลนะครับ ซึ่งแบบนี้ทำไม่ได้นะครับนะเขาไม่ให้ทำคือตามกฎเนี่ยบอกอย่าไปทำแบบนี้มันยั่วยุถูกไหม สมมติไปยั่วแล้วคนดูขึ้นวิ่งลงมากระทืบแกทำไงถูกป่ะ <laughs> สมมติมันแห่กันลงมาไอ้กาดเก้าไม่อยู่นะทำท่ายั่วยุเนี่ยอันตรายมากเลยนะครับแต่ดูกูเร่มันคงแบบเฮ้ยใช่ไหมเพิ่งตีเสมอเนี่ยอารมณ์มันพาไปอะครับ นะไปทำท่าแบบใส่ลิเวอร์พูล เคอร์ติสโจนซึ่งมันเป็น Scouser เนี่ยมันเป็นนักเตะท้องถิ่นมันเห็นก็ไอ้นี่นิสัยไม่ดีมันวิ่งเข้าไปแบบไปผลัก ดูกูเร่นะครับ นักเตะทั้งสองทีมก็รุมกันเข้ามา มันก็จะเข้าไปห้ามนั่นแหละนะครับแต่มารุมมาตุ้มกันวุ่นวายหมดเลย ไม่รู้ใครเป็นใครนะครับโอ้โห จบแบบวุ่นวายอีลุงตุงนางใครเป็นใครก็ไม่รู้นะครับนะ มันกลมไปหมดเลย <laughs> ทั้งแดงทั้งน้ำเงินเนี่ยนะ โอ้โห <laughs> สมกับเป็นเกมดาร์บี้แมตช์แต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรคือมันก็แค่ไปผลักกันคือไม่ได้ต่อยไม่ได้อะไรนะก็คือแบบนะ มันของขึ้นนิดนึงครับท่านผู้ชมครับปกติเคอร์ติสโจนมันก็ไม่ใช่พวกขาโหดหรอกแต่ว่า มันโมโหไงไปทำท่ายั่วแฟนบอลอะไรเงี้ยนะ ปรากฏไอ้คู่กรณีเนี่ยทั้งโจนทั้งดูกูเร่โดนเหลืองที่2เป็นใบแดงทั้งคู่นะครับ มันมีใบแดงหลังจากหมดเวลานะครับ อาร์เนอร์สล็อตกับผู้ช่วยซิปเคเฮาชอฟก็โดนใบแดงเหมือนกัน คือสล็อตเนี่ยเข้าไป ต่อว่ากรรมการไมเคิลโอลิเวอร์บอกไอตอนที่เอเวอร์ตันยิง 2-2 เนี่ยมันน่าจะฟาวอีบูโคนาเต้ไปก่อนถูกไหมท่านผู้ชมถ้าไปดูภาพช้าเนี่ยจะเห็นว่าอีบูมันเหมือนกับโดนผลักนิดนึงอะไรเงี้ย แนะสล็อต ไปโวยกรรมการบอกเฮ้ยมันฟาวก่อนแล้วทำไมไม่รู้เรื่อง <laughs> โดนใบแดงเลยสล็อตโดนใบแดง ซิปเคก็โดนนะครับซิปเคนี่เราจะเห็นในจอมันแบบมันโมโหจริงเขาไปต่อว่ากรรมการ <laughs> ทั้งสล็อตทั้งผู้ช่วยโดนใบแดงทั้งคู่อาร์เนอร์สล็อตนัดหน้าลิเวอร์พูลเจอวูฟเนี่ยจะโดนแบนห้ามคุมทีมข้างสนามนัดหนึ่งนะครับ คาดว่าจอห์นนี่ไฮติงกาจะทำหน้าที่แทนชั่วคราวนะครับ ดุเดือดนะ เมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์นัดสุดท้ายที่สนามกูดิสันพาร์คนะครับแบ่งแต้มกันไป แต่ประเด็นที่พูดถึงมันกลายเป็นแบบเหตุการณ์หลังจากหมดเวลานี่แหละซัดกันมารุมมาตุ้มเลย เอเวอร์ตันสปิริตนักสู้สุดยอดอันนี้ต้องยอมรับจริงๆนะครับเขาไม่ยอมให้ลิเวอร์พูลได้3แต้ม ให้แค่1คะแนนก็พอนะครับ คือถ้าไม่คิดอะไรมากไม่มีอะไรหรอกเพราะลิเวอร์พูลกับเอเวอร์ตันเนี่ยมันไม่ใช่ เป็นคู่ปรับกันจริงแต่ไม่ใช่ศัตรูกันนะครับ แฟนบอลมันก็ เดินออกจากสนามไปมันก็เดินไปด้วยกันเนี่ยเพราะบ้านอยู่ใกล้กัน อยู่ห่างกันนิดเดียวครับสองสโมสรเนี่ย โอเคปีหน้าย้ายสนามก็อาจจะไกลนิดนึง แต่ว่าบ้านของแฟนบอลเนี่ยมันก็อยู่ใกล้ๆกันยังไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรหรอกนะเพียงแต่เวลาแข่งบอลก็แบบมันก็อินไปประมาณนั้นนะครับแข่งจบก็คือไม่มีอะไรนะครับ ลิเวอร์พูลได้แค่แต้มเดียวแต่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับหนีอาร์เซนอลอันดับ2ไป7คะแนน แข่ง24นัดเท่ากันนะครับ ทุกคะแนนใน พรีเมียร์ลีก มีค่าทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็น3หรือว่า1เนี่ยนะ บางนัดอย่างเช่นเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้เมื่อคืนนี้มันเป็นเกมที่แบบ เอาชนะลำบากอ่ะพูดถึงกรณีลิเวอร์พูลนะ เป็นเกมที่ลิเวอร์พูลชนะลำบาก เพราะฉะนั้นได้1แต้มมาก็ ผมว่ามันก็เป็นคะแนนที่มีค่านะครับมีผลต่อการลุ้นแชมป์แน่นอนไม่ต้องไปเสียดายสำหรับแฟนลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมครับเกมมันหนักขนาดนั้นเนี่ยนะ ไม่หักไม่เดี้ยงก็บุญแล้วนะ <laughs> ว่ามา1แต้มก็เอาเหอะนะแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปลุ้นเอา3คะแนนจากเกมอื่นแล้วกันนะครับ โอเค เพราะว่าอะไรเพราะว่า ดูจากสถานการณ์ของการลุ้นแชมป์ตอนนี้ลิเวอร์พูลได้เปรียบทีมอื่นค่อนข้างเยอะนะ ปีนี้แมนซิตี้ก็คงจะขึ้นมาไม่ไหวหรอกนะครับเชลซีก็เป็นทีมเด็กถูกไหมมันไม่สม่ำเสมอนะพวกฟอเรสต์นิวคาสเซิลอะไรพวกนี้เขาก็ยังแบบ เดี๋ยวมันก็ไปเสียแต้มอะไรเงี้ยนะมันยังยืนระยะลำบากอยู่นะครับ ขณะที่อาร์เซนอลมีปัญหาตัวเจ็บตลอดเวลา ล่าสุดอาร์เซนอลเสียไคฮาแวร์ตซ์นะครับดาวยิงสูงสุดของทีมนะ เจ็บ ตอนไปเข้าค่ายซ้อมที่ดูไบนะครับอาจจะต้องพักยาวทั้งฤดูกาลเนี่ยหมดสิทธิ์เล่นทุกนัดที่เหลือในฤดูกาลนี้ เพราะว่าเจ็บเอ็นเข่านะครับตามข่าวนะครับท่านผู้ชมครับบอกว่าเอ็นเข่าฉีก น่าจะต้องผ่าตัด เพราะผ่าตัดมันก็พักหลายเดือนเลยแหละเดือนนี้กุมภาใช่ไหมพรีเมียร์ลีกปิด พฤษภานะครับนะ ถ้าผ่าตัดแล้วเจ็บเอ็นเข่าฉีกจริงเนี่ย ปิดเทอมยาวแน่นะครับไคฮาแวร์ตซ์ อาร์เซนอลยังไม่แถลงอย่างเป็นทางการนะครับท่านผู้ชมครับต้องรอยืนยันอีกทีหนึ่งแต่ว่าข่าวทางอังกฤษเนี่ยก็คือเหมือนกันหมด ฮาแวร์ตซ์คงจะต้องพักยาวทั้งฤดูกาลนะครับนะ วันนี้อาร์เซนอลน่าจะออกมาแถลงนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นข่าวร้ายจริงเพราะว่ากองหน้ามันเหลือ ใครละเนี่ยเหลือแค่เลอันโดร ทรอสซา เหลือราฮิมสเตอร์ลิงเหลืออีตันวาเนรี่นะทรอสซาอาจจะต้องขยับเข้ามาเล่นตรงกลางเป็นหน้าเป้า แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ กาเบรียลมาร์ติเนลลี่เพิ่งเจ็บเอ็นเข่า กาเบรียลเชซุสพักทั้งฤดูกาล บุคโยซาก้ายังต้องรออีกหน่อยนะครับตอนนี้ยังไม่พร้อมกลับมานะเพราะฉะนั้นอาร์เซนอล ปวดหัวจริงๆนะครับ เนี่ยก็คือวางแผนผิด ไอ้ช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมเนี่ยไม่ยอมซื้อกองหน้าเพิ่มไงนะครับ มิเคลอาร์เตต้าบอกเนี่ยจะพยายามทุกอย่างเลยเพื่อจะเอากองหน้ามาเพิ่มแต่ปรากฏไม่ได้เลยนะครับ พอไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยไอ้ตัวเดิมดันมาเจ็บ คราวนี้คือแบบโอ้โหสาหัสเลยนะครับ คายฮาแวร์ตซ์เนี่ยเป็นดาวยิงสูงสุดของทีมซะด้วยนะครับยิง15ประตู5แอสซิสต์จาก34นัดรวมทุกถ้วยนะครับ ขาดเขาไปเนี่ยมันก็มีผลต่อเกมอยู่แล้วล่ะนะครับต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะ มิเคลอาร์เตต้าไม่มีทางเลือกก็คือต้องใช้ไอ้เท่าที่มีอยู่นี่แหละ ถ้าจะเอาตัวใหม่มาเพิ่มก็ต้องเป็นพวกฟรีเอเจนต์พวกที่ไม่มีสังกัดอย่างนั้นเอามาได้นะครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าไอ้พวกนี้มันก็จะแบบ มันก็หาตัวดีลำบากอะในความเป็นจริงอะใช่ไหม <laughs> ไม่รู้จะยังไงโอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาคุยกันต่อนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านครับลาไปก่อนสวัสดีครับ